C G N T V.
อดีตก่อนเชื่อพระเจ้าผมเป็นคนแบบไหนครับก็บอกได้เลยว่า เหมือนกันครับเรียกพี่เหมือนกันทำทุกอย่างเพื่อที่ตัวเองจะมีชีวิตรอดผมไม่ได้พึ่งครอบครัวแล้วผมพึ่งตัวเอง แล้วผมคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่ตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วแต่ก่อนทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปล้นจี้ขายยา คือทุกสิ่งอ่ะเพื่อที่ได้เงินมาเพื่อที่จะสนองตัณหาของตัวเอง ครั้งแรกตอนอายุสิบสี่ตอนนั้นแค่หกเดือนเองครับสิบเจ็ดอยู่หนึ่งปีหกเดือนที่อุเบกขาสิบเก้าที่สปสมุทรปราการถ้ารวมพวกเสพพวกอะไรด้วยก็ประมาณเจ็ดรอบครับ ชื่อนัทครับชื่อจริงรัตติกรวีรพฤกษ์ครับอายุสามสิบสามปีครับขายชานมไข่มุกครับเชื่อพระเจ้ามาหนึ่งปีกับห้าเดือนครับ ไม่ถึงมาเชื่อพระเจ้าหรอครับก็เป็นการทดลองครับท้าทายกับพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้ามีจริงแบบว่าขอทรงตอบคำอธิษฐานคำขอของผมหน่อยแต่สิ่งที่ผมเชื่อพระเจ้าว่าพระเจ้ามีจริงคือผมอธิษฐานต่อพระเจ้าอยากเจอครอบครัวพ่อแม่แล้วก็พี่สามคนที่ไม่เคยเจอกันมาสิบกว่าปีแล้วผมอธิษฐานต่อพระเจ้าภายในสองอาทิตย์พระเจ้าตอบผมครับแล้วผมก็ได้เจอคือได้ติดต่อได้ติดต่อติดต่อได้ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลย ทั้งๆที่ไม่เจอกันมานานมาก ตอนที่ได้ยินเรื่องของพระเจ้าทำไมอยู่ดีๆอยากลองก็ได้ยินมาว่าพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีครับก็เลยอยากลองเพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เร็วๆเราก็ลองมาหมดแล้วแล้วทำไมสิ่งที่ดีเราจะไม่ลองบ้าง นอกจากคำอธิษฐานแล้วเปลี่ยนอะไรผมบ้างเหรอ เปลี่ยนจิตใจผมนะจากคนที่แบบว่าใจแข็งกระด้างไม่เคยอ่อนให้ใครไม่เคยยอมให้ใคร ผมเป็นคนใจอ่อนลงแล้วก็ เป็นคนที่ถ่อมลงครับ ที่ว่าผมใจถ่อมลงใจอ่อนลงก็มีเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่ผมถูกยิง ตอนนั้นที่ผมถูกยิงคือผมทำงานที่ภูเก็ตทำงานที่โรงแรมครับแต่ก็เอายามาขายด้วย แต่พอดีว่าขายทับเส้นเขาแล้วก็มาพลาดถูกเขายิงตอนที่ผมเลิกงานตีหนึ่งเขาก็ไล่ตามยิงผม คือตามหลังมาประมาณห้าเมตรนะฮะคือมองเห็นได้เลยว่าใครเป็นคนยิง แล้วคนที่ยิงผมเนี่ยเขาโดนจับแล้วตัดสินมาสิบเอ็ดปีเต็มๆแต่ตอนนี้เขาอยู่มาแล้วห้าปีหกเดือนแล้วอยู่มาวันหนึ่งพี่สาวของคนที่ยิงผมเนี่ยโทรมาหาผมว่าเขาอยู่มาแล้วนะห้าปีหกเดือนครึ่งโทษแล้วเขาอยากจะกลับบ้านอยากทำพักโทษเพราะว่าพ่อแม่เขาแก่แล้วรอเขาอยู่เพื่อที่เขาจะออกมาอยากให้ผมไปยอมความให้ลงบันทึกประจำวันว่าไม่ติดใจเอาความใดๆทั้งสิ้น ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยคือมึงทำกูมึงยิงกูมึงจะฆ่ากูตายกูทำไมต้องอภัยให้มึงใช่ไหมครับ พอผมคุยโทรศัพท์เขาผมก็มีความรู้สึกเลยแบบว่า คือยอมอ่ะคือแบบว่าโอเคพี่ผมยอมผมทำให้ ใช่ครับ ใช่ครับ โดนยิงสี่นัดครับแต่โดนแค่สองนัดคือเขากะพยายามฆ่าผมแน่ๆครับ ตอนนั้น ครับ นี่แหละครับผมถึงสัมผัสได้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับผมทำให้ผมใจอ่อนและถ่อมลง ทั้งๆที่เขาพยายามจะฆ่าผมแต่ผมอภัยเขายอมให้เขา เพราะอะไรครับเพราะว่าผมได้มาอยู่ที่บ้านแห่งเนี้ยบ้านพระเจ้าแห่งเนี้ยผมก็ได้เรียนรู้เรื่องของพระเจ้ามาเยอะพอสมควรพระเจ้ายอมให้เรามากกว่านี้ครับยอมตายเพื่อเราเพื่อที่ไถ่บาปเราแล้วทำไมเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เราจะยอมให้เขาไม่ได้อาฆาตกันไปมันก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไร สุดท้ายผมทำไงครับพอผมคุยโทรศัพท์เขาวันนั้นวันรุ่งขึ้นผมก็ไปโรงพักที่สน.วังทองหลางเพื่อที่ลงบันทึกประจำวันว่าไม่ติดใจเอาความกับนายคนเนี้ยที่ยิงผมเนี่ยหมายเลขดำคดีแดงอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยผมก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ส่งแฟกซ์ให้เขาไปที่ภูเก็ตเพื่อที่เขาจะเอาใบเนี้ยไปยื่นที่ราชทัณฑ์ทำพักโทษให้น้องเขา เหมือนเราได้ช่วยคนคนหนึ่งอ่ะทั้งทั้งที่เขาพยายามจะฆ่าเราอ่ะทั้งทั้งที่เขาเป็นศัตรูเราแต่เรากลับอภัยเขาช่วยเขาโดยที่ไม่คิดอะไรไม่หวังอะไรตอบแทน ตอนนี้เขาก็ไม่ติดต่อผมมานะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงออกมาหรือยังไม่ออกมาผมก็ไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าคือผมได้ให้อภัยเขาไปแล้วได้ช่วยเขาเต็มที่แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องผมแล้วจะบอกยังไงกับคนที่ไม่เคยรู้จักพระเจ้าสนใจพระเจ้าครับ แต่ก่อนผมก็ไม่เคยรู้จักพระเจ้าไม่สนใจพระเจ้าแต่ผมมาลองรู้จักพระเจ้ามาสนใจพระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงผมเยอะครับและช่วยเหลือผมเยอะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเปิดใจครับมาลองรู้จักและมาสัมผัสดูครับแล้วคุณจะเปลี่ยนได้ครับขนาดที่ผมยังเปลี่ยนได้เลยครับแล้วคุณต้องเปลี่ยนได้แน่ผมว่า ผม รัตติกรวีรพฤกษ์ผมเชื่อในพระเยซูครับ